สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่ผมตั้มจากรายการ Crypto Turn Pro สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดของคอร์ส AIRDROP HUNTER ที่จะเปิดเดือนหน้านะครับ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างและเหมาะกับใครบ้างนะฮะคำว่า AirDrop ในโลกของ Cryptocurrency เนี่ย ผมขอนิยามมันว่าเป็นเหรียญหรือว่าโทเค็นที่เราได้รับมาจากการเข้าไปมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นั้นๆ ซึ่งในการเข้าร่วมมีทั้งแบบที่เสียค่าใช้จ่าย และไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยให้เรามองเหรียญว่าเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับ เป็นเหมือนสตาร์ทอัพตัวหนึ่งที่มีทีมผู้ก่อตั้งนะครับ มีการออกเหรียญออกโทเค็นออกมา เพื่อจะระดมทุน หรือว่าเพื่อจะเป็น incentive หรือว่าแรงจูงใจให้กับคนเข้ามาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ทั่วไปหรือว่านักพัฒนา ในส่วนนี้เราอาจจะมองมันเป็นคล้ายๆกับหุ้นก็ได้ครับ แล้วก็แจกจ่ายกันไปตามสัดส่วน ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้ครับ เขาจะมีเขียนเอาไว้ใน white paper ของเขา white paper ก็เหมือนกับเป็นหนังสือชี้ชวนว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ยจะทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง และจะมีการแบ่งสรรปันส่วนเหรียญหรือว่าโทเค็นยังไงบ้างนะครับ ในคอร์สนี้ก็จะพูดถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมในอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่เป็นการเข้าไปซื้อเหรียญตรงๆ ซึ่งการเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนเอาไว้ เพื่อจะแจกจ่ายให้กับคนที่มาทดลองใช้งาน หรือว่าจะมาช่วยทดสอบตัวโปรเจกต์ของเขา อย่างเคสก่อนหน้านี้ที่คนไทยน่าจะได้ไปเยอะมากก็คือตัว Optimism นะครับ Optimism ก็เป็น บล็อกเชน Layer ทู ของ Ethereum นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคนที่เคยเข้าไปใช้งานในช่วงแรกๆนะครับเขาก็จะมีการ AirDrop ตัวเหรียญ โอ พี มาให้ ซึ่งการให้ของเขาเนี่ยก็มีหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยก็คือจะอยู่ในสองเงื่อนไขก็ได้มาประมาณ สองพัน กว่า โอ พี คิดเป็นมูลค่าตอนนั้นก็หนึ่ง โอ พี ก็ประมาณเกือบสองดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็น AirDrop หลักแสนอีกตัวหนึ่ง บางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ account เดียวหรือว่ากระเป๋าเดียวนะครับ สามารถทำหลายกระเป๋าได้ถ้าคุณขยันนะ อย่างของผมเนี่ยผมทำสองกระเป๋า แต่อีกกระเป๋าหนึ่งไม่ active นะครับ ก็เลยได้มากระเป๋าเดียว ซึ่ง AirDrop เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะโดยในคลาสนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปเวิร์กช็อปเข้าไปทดลองทำแบบ step by step เลย โดยผมจะคัดเลือกตัวโปรเจกต์ที่มีโอกาสที่จะแจก AirDrop วัตถุประสงค์ของผมเนี่ยคือผมอยากให้เพื่อนๆเรียนรู้จากการลงมือทำนะครับ ถ้าเข้าใจหลักการแล้วเนี่ยการเข้าไปทำภารกิจต่างๆ หรือ quest ต่างๆ แบบนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกันหลักการแบบเดียวกัน แต่ว่าแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เริ่มลงมือทำผมก็จะอธิบายไปด้วยว่าที่เราทำไปเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับว่าในตลาดคริปโตนะครับมีโปรเจกต์ต่างๆ มากมายนะครับเป็นหมื่นๆโปรเจกต์เลย การที่เราจะคัดเลือกโปรเจกต์สักตัวเพื่อจะไปทำภารกิจหรือไปทำ quest ในการล่า AirDrop เนี่ยเราจะเลือกยังไง ตรงนี้ก็จะมีอยู่ในคลาสด้วยนะครับ รวมถึงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในโลกของคริปโตนะครับก็คือเรื่องของ scammer เราจะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาหรือว่าหลีกเลี่ยงหรือป้องกันตัวเอง จากคนเหล่านี้ยังไง จริงๆไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ขอแค่เราเข้าใจหลักการเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกนี้นะครับ อย่าง Optimism นะครับที่ผมเพิ่งได้ไปเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการ AirDrop ครั้งแรกเท่านั้นครับ ยังเหลือรอบที่สองอยู่นะครับซึ่งแจกเยอะกว่าเดิมอีกนะฮะสัดส่วนในรอบแรกเนี่ยคือแจกไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รอบที่สองเนี่ยจะแจกถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งหมดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะว่าโปรเจกต์แต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการจัดสรรตัวเหรียญของเขาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมีการใช้งานในส่วนไหน จะมีการแจกจ่ายแบบไหนบ้างนะครับมันอาจจะลึกหน่อยนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูได้นะครับ พวกนี้มันมันเป็นข้อมูลที่ Public ซึ่งแน่นอนตัว Optimism เนี่ยนะครับ ถ้าใครเข้ามาเรียนนะครับ จะได้ไปทำพร้อมๆกันด้วยนะครับการ AirDrop ในรอบที่สองเขายังไม่ได้ AirDrop นะครับ แล้วผมคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นหลังมกราปีหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าเขามี quest ออกมาเลยครับมี quest ออกมาให้เราเข้าไปทำภารกิจเป็นการเก็บเลเวลเหมือนเล่นเกม เราเก็บภารกิจต่างๆนะครับ แล้วเขาจะแจกเป็น เอ็น เอฟ ที เอาไว้นะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยให้เรามองมันเหมือนเป็นเป็นสแตมป์ที่บันทึกข้อมูลของเราเอาไว้นะครับ ว่าเราได้ทำภารกิจนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โกงไม่ได้นะครับ ข้อดีอีกอย่างนึงคือมันสามารถขายต่อได้ด้วยครับบางคนเนี่ยขยันหน่อยเนี่ยทำหลายๆกระเป๋า ก็สามารถจะเอาตัว เอ็น เอฟ ที ของตัวเองไปขายเพิ่มด้วยก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้ผมก็ขายนะครับผมก็จะเลือกตัวที่มันราคาดีๆหน่อยแล้วก็ไปทำส่วนกระเป๋าของตัวเองก็ทำของกระเป๋าของตัวเองด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะได้ทำแน่นอน ส่วนอีกแนวทางนึงนะครับ ก็คือจะเป็นแบบที่ไม่ต้องใช้ทุน ทำไมมันถึงฟรีนะครับ ต้องบอกว่าโปรเจกต์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะยังเป็นช่วงทดลองอยู่ เราสามารถเข้าไปร่วมทดลองได้ อย่างล่าสุดก็มี AirDrop ของคนที่ไปทำตัวทดสอบตัวโปรเจกต์ทดลองนะครับของ Aptos ตัวนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่าหลักแสนเหมือนกัน มีคนได้ไปถึงหลักล้านเพราะมีหลายกระเป๋า ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเหมือนทุนเริ่มต้นให้เราสามารถจะมาลงทุนในตลาดคริปโตก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปลงทุนต่อยอดในตลาดหุ้นก็ได้นะครับ ซึ่งในตลาดนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรพวกนี้ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเทรดซื้อมาขายไปก็ได้ โอเค สุดท้ายนะครับสำหรับคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่เลยนะครับ ที่อยากจะลองเข้ามาหาเงินในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ต้องบอกว่ามันมีหลายรูปแบบมาก มีทั้งแบบใช้ทุนไม่ใช้ทุนอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ แล้วก็คนที่อาจจะเริ่มก้าวเท้าเข้ามาบ้างแล้ว แต่แบบโอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายยังไงนะครับ จะเริ่มจากตรงไหนดี ส่วนรูปแบบการเรียนนะครับ เราจะเรียนสดกันในกลุ่ม Facebook ปิดนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ได้เข้ามาในช่วงนั้นก็สามารถจะทบทวนหรือว่าเรียนซ้ำได้ตลอดนะครับ แต่จริงๆผมอยากให้เข้าทุกครั้งที่เราทำนะครับ เผื่อมีคำถามอะไรเราจะได้ถามพูดคุยกันไปพร้อมกันทำไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็จะเรียนทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ สองทุ่มตลอดเดือนธันวาคมเลย จัดแน่นจัดเต็มหนึ่งเดือนนะฮะ หรือถ้าเวลาไม่พอเดี๋ยวเราต่อให้ได้นะครับ เต็มที่นะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่ ไลน์ แอท Money Hero ได้เลยนะครับหรือถ้าใครเป็นนักเรียนเก่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคลาสของผมเองนะครับ หรือว่าจะเป็นคลาสอื่นๆในช่องของ Money Hero ก็จะมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลได้เลย แล้วไว้พบกันนะครับ สวัสดีครับ